สวัสดีครับ พบกับผมเซลตั๋งนะครับ กับฟอร์ด Chitsongsawat Roi-et อยู่ตรงข้ามสถานีดับเพลิงครับผม วันนี้จะมาแนะนำนะครับ รถ Ford Ranger ขับตัวสูงตัวนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 699,000 บาท ตัวนี้จะเป็นตัวสูงนะครับ โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ออกรถอยู่ที่ 5,900 นะครับ หรือว่าจะเลือกผ่อน สูงสุด 7 ปี 84 งวด อยู่ที่ 7,000 กว่าบาทครับผม ตัวนี้ภายในนะครับจะเป็นสีดำ ดำแล้วก็ตัดด้วยสีเทาครับ น่าใช้แล้วก็เป็นเกียร์ 6 สปีดครับผม หน้าจอก็จะเป็น LED นะครับ 10.1 นะครับ ความกว้าง มองเห็นแล้วก็สามารถที่จะใส่กล้องหลังเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนแคปก็กว้างนะครับ เปิดนั่งสบายแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่เบาะแคปให้ครับผม แล้วก็ความสูงของรถนะครับ ก็สามารถที่จะลุยน้ำได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้สบายครับผมสำหรับพื้นที่น้ำท่วมนะครับ แล้วก็จะเป็นกระบะจะกว้างขึ้นนะครับ กระบะจะกว้างขึ้นจากตัวเดิมจากตัวเก่านะครับ แล้วก็ฐานล้อจะกว้างขึ้น 50 เซนนะครับ ก็ใช้ในการขับขี่ที่หนึบกว่าเดิม ตัวเปิดฝากระโปรงหน้าจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ รุ่นใหม่ที่ทำมาอยู่ตรงนี้นะครับ ในห้องของเครื่องยนต์นี้ก็จะดูโล่งๆนะครับ เพราะว่าระบบรุ่นใหม่จะเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ ที่ติดกับหม้อน้ำแล้ว ตรงนี้ก็จะโล่งแล้วก็สามารถที่จะมองเห็นเครื่องยนต์ได้เยอะขึ้นครับผม เครื่องยนต์นะครับจะเป็น 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวนะครับ ตัวนี้จะให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ ครับสำหรับท่านที่ลูกค้าที่จะจองภายในเดือนนี้นะครับ กับเรางาน Motor Expo นะครับงานเดียวกันเราจะมีลุ้นทองคำหนัก 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีรางวัลจำนวนอื่นอีก
30 รางวัล
30 รางวัลนะครับ